กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแสดงความรู้สึกหลังดูตัวอย่างหนังเรื่อง The Snake ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนแรกหนังเรื่องนี้ผมได้ยินมาจากเพื่อนครับ เพื่อนผมนี่มันบอกว่าหนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปตั้ง ห้าสิบ ล้านบาท แต่โปสเตอร์ง่อยมากเลย ซึ่งผมก็ไม่เชื่อเพราะคิดว่าเฮ้ยทุนตั้ง ห้าสิบ ล้านเชียวนะ จนกระทั่งผมได้เห็นกับลูกเขาดูมีความสุขดีนะ ผมเห็นปุ๊บผมรู้สึกผมพูดไม่ออก สิ่งที่ผมคิดออกในแว็บแรกที่ผมเห็นก็คือความวุ่นวาย สับสน และงงๆ เพราะทุกอย่างที่อยู่ในโปสเตอร์มันมีเยอะไปหมด ทำให้ทุกอย่างมันดูแย่งกันเด่นครับ และนั่นยังไม่พอ ตัวอักษรในโปสเตอร์ที่พร้อมจะหายและจมไปในพื้นหลังตลอดเวลาเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่าตัวอักษรมันอยู่ผิดที่ผิดทาง ทำให้ทุกอย่างมันดูมั่วซั่วไปหมด อย่างเช่นตรงนี้ นี่ถ้าผมไม่รู้จักใครเลยนี่ผมอ่านนึกว่าพี่อีทนี่ชื่อวินัยไกรบุตรนะเนี่ย ชื่อใกล้สักขนาดนั้นนะแต่ถ้าจะว่าอะไรมากกว่านี้ก็คงลำเอียงเกินไป ถึงแม้โปสเตอร์จะไม่สวยถูกใจใครหลายคน แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันคือความคลาสสิกครับ คือคลาสสิกยันข้อความอ่ะ ข้อความยังเขียนเลยว่าธรรมะย่อมชนะอธรรม โอ้โห เพลงมา
ยอมตายให้ดินกลบหน้า ดีกว่าอยู่อย่าง
โปสเตอร์ตัวนี้มันมีโชว์ของหลายอย่าง แล้วมันก็ดูเหมือนเป็นการเคารพโปสเตอร์หนังยุคเก่าพวกรุ่นพ่อหลายเรื่อง หรือละครไทยหลายๆเรื่องที่มีความคลาสสิก แล้วโปสเตอร์ตัวนี้ก็ทำให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น ด้วยการจัดวางที่มันดูแปลกใหม่และดูเข้ากัน แล้วมันก็ยิ้มมีความสุข โอ้แม่เจ้า นี่ผมพยายามพูดช่วยอยู่นะเฮ้ย อ้าวล่ะมาถึงตัว trailer สักที มีคนเคยกล่าวไว้นะฮะว่าอย่าตัดสินหนังสือจากแค่หน้าปก เพราะฉะนั้นหากโปสเตอร์เปรียบเสมือนหน้าปก ตัว trailer ก็เปรียบเสมือนกับคำนำไม่ก็สารบัญนี่แหละ เพราะว่าคำนำและสารบัญนี่มันจะเป็นตัวบอกว่าเนื้อหาในหนังสือมันมีอะไรเด่นบ้างอะไรประมาณนี้ แต่พอหลังจากที่ได้ดูแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวโปสเตอร์ที่ผมเพิ่งกล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันได้สมบูรณ์แบบมากครับ เพราะโปสเตอร์กับตัว trailer มันก็ดูไม่ค่อยต่างนะ เพราะที่กล่าวไปวุ่นวาย สับสน งงๆ เหมือนกันเป๊ะเลย คือดูไปก็แอบรู้สึกว่ามันควรเป็นละครมากกว่านะ แถมข้อผิดพลาดในตัว trailer เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควร ซึ่ง trailer หนังปกติมักจะโชว์ให้คนเห็นว่า trailer ของเขามีความเจ๋งกันแค่ไหน แต่ว่า trailer ของ The Snake ผมรู้สึกว่ามันมีข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร มีการตัดไปมาที่ไวเกินไปจนดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เสียงต่อยที่หาได้ใน YouTube เสียงปืนที่แสนน่ารัก การกรี๊ดที่ดูน่ารักมากกว่าหวาดกลัว การต่อยที่อ้างอิงมาจากหนัง Star Wars สำหรับเรื่อง ซี จี ส่วนตัวผมว่ามันโอเค ถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถ้าให้เทียบกับเรื่องอื่น ผมว่า ซี จี แบบนี้ควรอยู่ในละครมากกว่า แล้วผมดูไปเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีสิทธิ์เจ๊ง เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน มีหนังทำนองนี้แนวนี้เหมือนกัน หนังนั้นรู้สึกจะชื่อว่าสายลับเกมโปมอน เรื่องเสียงผิดพลาดเหมือนกันเป๊ะ ปก เป๊ะ trailer เป๊ะ แล้วผลลัพธ์ก็คือเจ๊ง แต่ถึงแม้ ซี จี มันจะโอเค แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากสำหรับผม นั่นก็คือฟอนต์ นี่น่าจะเป็น trailer ตัวแรกๆมั้งที่ผมต้องใช้สายตาเพ่งไปที่ฟอนต์มากกว่าปกติ เพราะว่าฟอนต์เนียนไปกับฉากหลังมาก แถมมีเอฟเฟกต์อีก ดูก็ไม่ค่อยจะทัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ หลังจากผมดูนี่ผมขอนับถือคนที่กล้าทำหนังแบบนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือใครก็ตาม และที่ผมนับถือสุดก็คือนายทุนครับ ถือว่าคุณใจกล้ามากที่กล้าทุ่มทุนเงิน ห้าสิบ ล้านในการสร้างหนัง ซึ่งหนังมันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ แต่มันก็ไม่น่าถาม แต่ที่แน่ๆ คุณได้ใจผมไปแล้ว เอาล่ะ ย้อนกลับมาที่โปสเตอร์อีกรอบ มาดูกันว่าหนังเรื่องนี้แสดงโดยใครบ้าง แฝดสาวทั้งสี่ที่มีใครสักคนหนึ่งเป็นลูกของสมรักคำสิงห์ พุ่มพวงในวัยเด็ก งูสองตัว แล้วก็คนแย่งซีนประจำโปสเตอร์ คนนี้ใครวะเนี่ย สารวัตรเมงูเละจูโซ วิญญาณดาวขำมิน อีทในไกบุตร และวามจริงทีต้องพิสูจน์ ติดตามได้ใน The Snake ครับผม และสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่โกรธกันเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึง คือล่าสุดมาไม่นานนี่ทางเพจ The Snake เขาได้ประกาศออกมาว่า เขาจะจัดการประกวดการทำโปสเตอร์นะครับ โดยมีรางวัลตั้ง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย จากทุนสร้างของตัวเอง ห้าสิบ ล้านนะ ผมก็เลยกดเข้าไปดูครับ พอเข้าไปปุ๊บ มันมีเนื้อเรื่อง มีอะไรทุกอย่างครบเลย อ่ะ แล้วก็เลยไปดูภาพที่จะเอามาตัดต่อ และสิ่งที่ผมเจอก็คือ เอ่อ อะไรวะเนี่ย คือภาพ ภาพที่เห็นมัน มันไม่ใช่ภาพ คือการถ่ายโปสเตอร์ มันควรจะถ่ายในสตูดิโอ มีการจัดแสงอะไรที่ดีแบบนี้ไม่ใช่หรอ ไดคัตง่ายๆ แต่นี่มันแบบ มันเหมือนเป็นภาพที่ทำรายงานส่งอาจารย์แบบเหมือนทำให้เขาดูว่า เฮ้ย เราทำนะ เราทำหนังเรื่องนี้นะ แถมภาพ footage ออกมาที่ให้เนี่ย ก็แตกสนิทครับ คือแบบ เอียงวะ